สวัสดีค่ะ จูนจากช่องจูนโกะเมาท์มอยค่ะ วันนี้นะคะจูนน่ะเพิ่งไปรับวัคซีนมา แต่ว่าไม่ใช่วัคซีนโควิดนะคะ เป็นวัคซีนไข้หวัดใหญ่อะค่ะ พอดีว่าที่ทำงานที่จูนทำงานอยู่เนี่ย ทางเจ้าของเนี่ยเขาให้พนักงานทุกคนไปรับวัคซีนไข้หวัดใหญ่ประจำปี ทีเนี้ยระหว่างที่จูนกำลังนั่งรอที่จะเข้าไปทำงานในช่วงเย็นน่ะ ก็เลยคิดว่า เอ้ย มาเมาท์มอยกับเพื่อนๆในช่องจูนนิดนึงดีกว่า ก็เลยมาคิดได้ว่าจะเมาท์มอยอะไรดี พอเพิ่งไปรับวัคซีนมาก็เลยคิดว่าจะมาเมาท์มอยว่าถ้าเราได้วีซ่ามาทำงานที่นิวซีแลนด์แล้วเนี่ย เอ่อ ไม่ว่าจะเป็นสวัสดิการเอ่ย หรือว่าจะเป็นสิทธิ์อะไรที่เราจะได้รับในที่เนี่ยมีอะไรบ้าง ก็เลยคิดว่า เอ้ย เดี๋ยวจูนจะมาเมาท์มอยประเด็นนี้ให้ฟังกันค่ะ แต่ก่อนที่จูนจะมาเมาท์มอยให้ฟังนะคะ จูนบอกไว้ก่อนว่าคลิปนี้จูนอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดเชิงลึกเท่าไหร่ แค่มาคุยคร่าวๆเท่านั้นนะคะ ว่าถ้าเกิดเราได้วีซ่าทำงานที่นิวซีแลนด์แล้วเนี่ย อะไรบ้างที่เราทำได้ และอะไรบ้างที่เราจะได้รับค่ะ เผื่อใครบางคนกำลังสนใจว่าอยากจะมาทำงานต่างประเทศแล้วเนี่ย จะมาทำงานที่ไหนดี นิวซีแลนด์อาจจะเป็นอีกหนึ่งประเทศที่กำลังคิดว่า เอ๊ะ เราจะหางานมาทำที่นี่ดีหรือเปล่าค่ะ ก่อนที่จะตัดสินใจเนี่ย เดี๋ยวเรามาลองดูคลิปนี้กันนะคะ ว่าถ้าเราได้วีซ่ามาทำงานที่นิวซีแลนด์เนี่ย เราจะทำอะไรได้บ้างค่ะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวจูนขอเริ่มตั้งแต่ข้อแรกเลยแล้วกันนะคะ ถ้าเราได้วีซ่ามาทำงานที่นิวซีแลนด์แล้วค่ะ สิ่งแรกที่เราสามารถทำได้เลยก็คือเราสามารถให้คู่ partner ของเราก็คือแฟนของเรานะคะ สมัครเป็นวีซ่าติดตามมาได้ค่ะ ที่จูนพูดถึงแฟนก่อนเนี่ยก็หมายถึงว่าแฟนที่เราคบหาดูใจกันค่ะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นสามีหรือภรรยาที่แต่งงานจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้น ถ้าเรามีแฟนที่คบกันมานานนะคะ มีหลักฐานว่าเราเป็นคู่ที่เป็นแฟนกันจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการไปเดทกันเป็นเรื่องของอะไรร่วมกัน อาจจะซื้อบ้านร่วมกัน เอ่อ เช่าห้องอะไรร่วมกัน จ่ายอะไรร่วมกัน หรือว่ามีการเก็บออมเงินอะไรร่วมกันค่ะ ตรงเนี้ยสามารถเอามาเป็นหลักฐานนะคะ ขอยื่นเป็นวีซ่าติดตามให้แฟนเราได้ ทีเนี้ยพอแฟนเราได้วีซ่าติดตามใช่ไหมคะ แฟนเราก็สามารถที่จะมาทำงานอะไรก็ได้ที่นิวซีแลนด์ได้ค่ะ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าใครมีสามีหรือมีภรรยาเนี่ย อันนี้ยิ่งไม่ยากเท่ากับแฟน เพราะว่ามันจะมีในเรื่องของกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องว่าเรามีการแต่งงานถูกต้องตามกฎหมายใช่ไหมคะ เราก็สามารถนำหลักฐานเหล่านั้นเนี่ยมายื่นขอวีซ่าติดตามให้กับสามีแล้วก็ภรรยาเราได้ด้วยเช่นกันค่ะ พอเราได้วีซ่าติดตามให้กับคนของเราแล้วเนี่ย คนของเราที่เรานำพามาด้วยก็สามารถมาทำงานอะไรก็ได้ที่นิวซีแลนด์เช่นกันค่ะ คำว่างานอะไรก็ได้เนี่ยคืองานอะไรก็ได้จริงๆ เดี๋ยวจูนขออนุญาตแทรกนิดนึง เพราะว่าตั้งแต่จูนทำคลิปมาเนี่ยใครหลายคนจะชอบถามจูนแบบว่าเออคุณจูนอยากมาทำงานอะไรก็ได้จะทำยังไงดีคะ จูนจะบอกเสมอว่าที่นิวซีแลนด์เนี่ยไม่มีวีซ่าทำงานอะไรก็ได้ เพราะว่าการที่เราจะสมัครวีซ่าทำงานมาที่นิวซีแลนด์เราจะต้องมีนายจ้างรับรอง เราจะต้องมีงานรับรองก่อนค่ะ เราถึงจะขอวีซ่าทำงานมาได้ แต่ว่าถ้าเรามีแฟน เราก็สามารถเอาแฟนมาอยู่ด้วยกันได้ แล้วแฟนของเราก็ทำงานอะไรก็ได้เช่นกันค่ะ อันนี้จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะคะ ที่สามารถทำงานอะไรก็ได้ที่นิวซีแลนด์ แต่อย่างที่บอกค่ะว่ามันไม่สามารถขอวีซ่านั้นมาได้ จูนไม่ได้พูดงงเนาะ ก็อยากจะให้ทำความเข้าใจตรงนี้นิดนึงค่ะ อันที่สองนะคะ ก็คือถ้าเรามีลูก เราสามารถขอวีซ่าติดตามให้กับลูกเราได้ด้วยเช่นกันค่ะ แล้วถามว่า อ้าว แล้วเอาลูกมาทำอะไร ก็คือเอาลูกมาเรียนหนังสือที่นิวซีแลนด์ค่ะ มาเรียนหนังสือก็คือสามารถเรียนหนังสือโรงเรียนเดียวกับเด็กนิวซีแลนด์ได้เลย แถมค่าใช้จ่ายในค่าเล่าเรียนเนี่ย ก็เป็นราคาเดียวกันกับเด็กนิวซีแลนด์เหมือนกันค่ะ ราคาประมาณปีหนึ่งเนี่ยตกแค่หลักหมื่นบาทเท่านั้นเอง ลองคิดดูเล่นๆแล้วกันนะคะ ว่าถ้าเราส่งลูกเราเนี่ยไปเรียนโรงเรียนอินเตอร์ในเมืองไทยเนี่ยจะต้องเสียค่าเล่าเรียนเท่าไหร่ แต่ถ้าเราเอาลูกมาอยู่ที่นี่ได้เนี่ยทำวีซ่าติดตามกับเรามาด้วยเนี่ยลูกเราก็ต้องได้เรียนโรงเรียนเดียวกับเด็กนิวซีแลนด์ได้ทั้งเรียนรู้วัฒนธรรม เรียนรู้ภาษา แล้วก็เรียนรู้ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ การเรียนการศึกษาที่นิวซีแลนด์ ซึ่งประเทศนิวซีแลนด์เนี่ยจัดว่าเป็นประเทศที่มีการศึกษาเนี่ยเป็นอันดับต้นๆของโลกเลยค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้จึงพูดแค่สองข้อเองนะ ถ้าเราได้วีซ่ามาทำงานที่นิวซีแลนด์เนี่ยแค่สองข้อที่ว่าเนี่ยก็คุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้ว ข้อต่อไปนะคะที่จูนจะพูดถึงก็คือเป็นเกี่ยวกับเรื่องการรักษาพยาบาล การรักษาพยาบาลเนี่ยไม่ว่าจะเป็นวีซ่าหลักที่มาทำงานที่นิวซีแลนด์ หรือจะเป็นวีซ่าติดตามแฟน สามี ภรรยา หรือลูกก็ตาม สามารถได้รับการรักษาพยาบาลเทียบเท่ากับคนนิวซีแลนด์ได้ค่ะ คำว่าเทียบเท่าหมายถึงอะไร หมายถึงว่าเราจ่ายค่ายาค่าหมอเหมือนเราเป็นคนนิวซีแลนด์เลยค่ะ ไม่ต้องจ่ายค่ายาอะไรแพง แล้วก็ไม่ต้องทำประกันสุขภาพตามมา เพราะว่าวีซ่าทำงานเรานะคะ สามารถคุ้มครองดูแลเวลาเราเจ็บป่วยได้ด้วย สิ่งหนึ่งที่เราต้องมีคือขอให้เราเป็นคนที่สื่อสารภาษาอังกฤษได้ละกัน แต่ถ้าเรารู้สึกกังวลตรงนี้ก็ลองหาเพื่อนนะคะ หรือที่พูดในเรื่องประเด็นนี้ก็คือไม่อยากให้รู้สึกกังวลว่า เอ้ย การมาใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ยากเกินไปหรือเปล่าสำหรับคนที่อาจจะไม่ได้ภาษาอังกฤษแข็งแรงอะไร แล้วเจ็บไข้ได้ป่วยล่ะจะทำยังไง ตรงนี้มันมีทางออกได้หมดเลยค่ะ หมอที่นี่เขาก็ไม่ได้ซีเรียสนะคะ ว่าเวลาเราเข้าไปปรึกษาเขาเนี่ย เราจะต้องเข้าไปคนเดียว เราสามารถเอาเพื่อนเราไปได้หรือตรงนี้ก็จะไม่ใช่อุปสรรคในการเข้าไปพบหมอนะคะ ส่วนค่ายาที่จูนแบบเคยได้เจอมาก็คือประมาณตัวละห้าเหรียญ ก็คือจูนอาจจะเป็นภูมิแพ้อยู่แล้วเนาะ จูนจะต้องไปหาหมอเป็นประจำเพื่อไปรับยาภูมิแพ้ของจูน ทีเนี้ยค่ายาก็คือตัวละห้าเหรียญตกประมาณตัวละร้อยกว่าบาท ค่าพบหมอก็คือแล้วแต่พื้นที่ค่ะ บางพื้นที่ก็สี่สิบเหรียญ บางพื้นที่ก็ห้าสิบเหรียญ อยู่ที่ว่าเราค่ะอยู่ส่วนไหนของประเทศนิวซีแลนด์ แต่ทีนี้ถ้าสมมติว่าเราเจ็บไข้ได้ป่วยหนักๆล่ะวีซ่าทำงานเนี่ยจะคุ้มครองเราอยู่หรือเปล่า วีซ่าทำงานก็คุ้มครองเรานะคะ สมมติว่าเราเกิดจะต้องเป็นอะไรสักอย่างที่อาจจะต้องมีการผ่าตัด หรืออาจจะต้องมีการเอ็กซเรย์ ตรงนี้เขาก็ยังคุ้มครองเราอยู่ค่ะ แต่ว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยมันก็จะขยับสูงขึ้นไป เพราะว่าอยู่ที่เขาเรียกว่าระดับของการรักษา แต่บอกได้เลยว่าค่ารักษาพยาบาลเนี่ยไม่ได้แพงจนทำให้เราตกใจ ข้อต่อไปนะคะ เมื่อกี้จูนพูดเกี่ยวกับเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยเนาะ ข้อต่อไปจูนขอพูดในเรื่องของเกี่ยวกับอุบัติเหตุแล้วกันค่ะ มันจะมีประกันตัวหนึ่งนะคะสำหรับวีซ่าทำงานก็คือเขาเรียกว่า เอ ซี ซี ถ้าถามจูนว่าย่อมาจากอะไร อันนี้ไม่รู้เลย รู้แค่คือว่าเรียกว่า เอ ซี ซี ค่ะ เอ ซี ซี เนี่ยจะคุ้มครองเราเกี่ยวกับเรื่องค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่เราเกิดอุบัติเหตุ ขณะที่เราทำงาน เดี๋ยวจูนขออนุญาตขยายความคำว่าอุบัติเหตุนิดนึงแล้วกันนะคะคำว่าอุบัติเหตุเนี่ยพอเราพูดถึงเนี่ยเราอาจจะนึกถึงว่าเอ้ยโดนมีดบาดหกล้มตกบันไดเอ่อแข้งขาหักอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วคำว่าอุบัติเหตุตอนที่เราทำงานเนี่ยมันสามารถครอบคลุมไปถึงในเรื่องปวดไหล่ปวดหลังเอ่อเจ็บข้อเท้าปวดข้อมืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ การเจ็บป่วยอะไรก็ตามเนี่ยที่มันเกิดขึ้นสาเหตุมาจากตอนที่เราทำงานอยู่เนี่ยเราสามารถแจ้งหมอได้หมอจะนำประวัติการรักษาตรงนี้เข้าอยู่ในกลุ่มของ เอ ซี ซี ทีเนี้ยค่ารักษามันก็จะถูกลงมากๆหรือมันแทบจะไม่เสียอะไรเลยค่ะถามว่าถูกลงมากๆคืออะไรอย่างของจูนเนี่ยประสบการณ์ก็คือเสียแค่ค่ายานิดหน่อยค่าพบหมอก็ได้ discount ครึ่งราคาค่ะแถมของจูนเนี่ยจะดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่านายจ้างเนี่ยจะดูแลตรงที่ว่าถ้าเกิดต้องเสียค่าพบหมอหรือเสียค่ายาเนี่ยสามารถเอาบิลตรงนั้นน่ะมาเบิกกับนายจ้างได้นายจ้างเขาก็จะจ่ายในส่วนตัวให้ด้วยเหมือนกันเพราะนายจ้างบอกว่าในเมื่อคุณเจ็บป่วยขณะทำงานเนี่ยเขาก็อยากจะดูแลตรงส่วนนี้อันแต่สวัสดิการด้านหลังที่จูนพูดถึงเนี่ยอยู่ที่นายจ้างของแต่ละองค์กรนะคะแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ย เอ ซี ซี เนี่ยดูแลเราเนี่ย แทบจะแบบเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วแหละ เอ่ออย่างบางอย่างเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ฟรีใช่ไหมคะแต่บางอย่างเขาก็จะ discount ให้อาจจะจ่ายแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าช่วยลดค่าใช้จ่ายในการพบหมอได้มากๆค่ะ ข้อต่อไปสำหรับคนที่ได้วีซ่ามาทำงานที่นิวซีแลนด์นะคะก็คือเกี่ยวกับเรื่อง Holiday Pay Holiday Pay ที่ว่านี้คืออะไรอ่า Holiday Pay เนี่ยมันจะมีอยู่หลายๆความหมายนะคะอยู่ที่ว่าแต่ละองค์กรที่เราทำงานอยู่เนี่ยเขาจะจัดสรรปันส่วนในเงินส่วนนี้ให้เรายังไงอ่ะในเงินส่วนนี้ให้เรายังไงอย่างเช่นบางองค์กรเนี่ยถ้าทำงานครบหนึ่งปีเราจะได้ Holiday Pay สี่ week หมายความว่าทำงานครบหนึ่งปีเนี่ยเราสามารถลาพักร้อนได้สี่ week แล้วในสี่ week นั้นเนี่ยเรายังได้รับเงินเดือนเต็มอยู่ค่ะใช่แล้วคือแบบเราไม่ต้องทำงานแล้วเราก็สามารถได้เงินเดือนเต็มๆอันนี้ก็เป็นเหตุผลว่าเอ๊ะทำไมเราถึงเห็นฝรั่งเนี่ยเวลาไปเที่ยวเนี่ยสามารถไปเที่ยวได้นานๆบางทีไปเที่ยวได้แบบเป็นเกือบเดือนแล้วคุณทำงานอะไรทำไมคุณถึงพักร้อนได้ยาวขนาดนี้ที่ประเทศนิวซีแลนด์ค่ะก็คือจะมีตรงนี้ให้ด้วยอย่างเวลาจูนกลับไทยทินกลับไทยเป็นเดือนๆเนาะก็เพราะว่าจูนได้รับเอ่อ Holiday Pay ตรงนี้ค่ะแต่สำหรับบางองค์กรเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราไม่ใช้ Holiday Pay เขาจะจ่ายให้เรา แป ดเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ของเราค่ะ เขาจะมีสูตรคำนวณของเขาเนี่ย แปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราจะได้เท่าไหร่ อย่างมีอยู่ที่นึงที่จูนทำงานนะคะ จูนน่ะไม่ได้ลาเขา พอจูนลาออกปุ๊บเขาก็จะมีเงิน แปดเปอร์เซ็นต์ ให้จูนกลับมา ซึ่งไม่ต้องอยู่ครบหนึ่งปีด้วยนะ อันนี้คือกฎหมายเรามาทำงานเราต้องเรียนรู้กฎหมายที่มันคุ้มครองเราแล้วก็สิทธิ์ที่เราจะต้องได้ค่ะ ก็คือถ้าสมมติว่าที่ทำงานที่ไหนเนี่ยเขาไม่ได้จ่ายในส่วนนี้ให้กับเรารู้ได้เลยนะคะว่าเขาทำผิดกฎหมายเราสามารถฟ้องร้องได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Holiday Pay สี่ week หรือทำงานไม่ครบหนึ่งปีต้องจ่าย แปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็ขอเพิ่ม Holiday Pay นิดนึงนะคะ แล้วสำหรับใครก็ตามที่รู้สึกว่าฉันไม่ได้อยากลาพักร้อนหรือว่าฉันไม่อยากไปไหนอย่างเช่นช่วงโควิดช่วงนี้คนไทยหลายๆคนหรือใครบางคนก็ไม่ได้ออกนอกประเทศนิวซีแลนด์ใช่ไหมคะ แล้วก็รู้สึกว่าเอออยากจะทำงานอยู่อย่างองค์กรที่จูนทำงานอยู่ด้วยเนี่ยคือเขาก็ถามความสมัครใจเลยนะคะว่าคุณอยากจะพักร้อนหรือคุณอยากที่จะทำงาน ถ้าคุณอยากทำงานเขาก็จะจ่ายเงินให้เราเป็นสองเท่าในช่วงสี่วีคนั้นค่ะข้อต่อไปนะคะเขาเรียกว่า Lieu Day Lieu Day คืออะไรที่ประเทศไทยอะค่ะมีวันหยุดนักขัตฤกษ์ใช่ไหมคะที่นิวซีแลนด์ก็มีเช่นกันค่ะแต่จูนแค่ไม่รู้ว่าเอ๊ะมันเรียกเป็นภาษาอังกฤษอะไรเนาะอย่างเราคุ้นคำว่าวันหยุดนักขัตฤกษ์ก็ขอใช้คำนี้มาเรียกวันหยุดในนิวซีแลนด์ด้วยเหมือนกันค่ะอย่างเช่นวันปีใหม่วันคริสต์มาสวัน Boxing Day วันเกิดราชินีวันอะไรเงี้ยก็คือเป็นวันหยุดใช่ไหมคะถ้าสมมติว่าเราต้องมาทำงานในวันหยุดวันวันนั้นสิ่งที่เราจะได้รับสิ่งแรกเลยก็คือเราจะต้องได้รับค่าจ้างเพิ่มขึ้นอีกเป็นหนึ่งเท่าครึ่งค่ะ ใช่แล้วฟังไม่ผิดที่ไทยก็น่าจะมีเนาะก็คือทำงานวันหยุดอาจจะได้สองแรงอะไรเงี้ยค่ะแต่ที่เนี่ยจะมีให้เท่าครึ่งแต่มันจะไม่หยุดแค่นี้นะคะเราจะไม่ได้แค่เงินเท่านั้นวันหยุดที่เรามาทำงานเนี่ยตามกฎหมายแล้วเนี่ยเราสามารถเก็บเอาไว้หยุดในอนาคตได้ด้วยค่ะก็คือวันหยุดวันนั้นเราทำงานได้ค่าแรงเท่าครึ่งแล้วใช่ไหมคะเรายังสามารถเก็บวันหยุดวันนั้นน่ะเอามาใช้หยุดได้ในอนาคตแล้ววันที่เราหยุดวันนั้นนายจ้างต้องจ่ายค่าแรงให้เราด้วยค่ะไม่ใช่ว่าหยุดแล้วไม่จ่ายค่าแรงเห็นไหมคะอันนี้เป็นสิทธิ์ที่เราควรจะได้ถ้าเรารู้เนี่ยเราก็จะไม่เสียสิทธิ์ตรงนี้ข้อต่อไปนะคะอาจจะเป็นในเรื่องของสิทธิ์ที่เราทำได้เอ่อ work visa ที่เราถืออยู่เนี่ยอารมณ์เหมือนเป็นตัวการันตีหรือเป็นเครดิตให้กับเราได้นะคะถ้าเราต้องการที่จะไปซื้อรถแต่เราอาจจะไม่พร้อมในเรื่องของเงินสดหรือเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่อยากใช้เงินสดเราสามารถใช้ work visa ของเรานะคะไปทำเรื่องผ่อนรถได้ด้วยเหมือนกันค่ะใครบางคนอาจจะไม่รู้อาจจะคิดว่าเออเราไม่ใช่คนที่นี่นะการที่เราจะมาซื้อของเป็นของมูลค่าหลักแสนบาทเนี่ยเราจะต้องใช้เงินสดเท่านั้นไม่ใช่เลยค่ะ work visa ของเราเนี่ยสามารถทำเรื่อง finance ได้ทีนี้ไม่ได้ finance เฉพาะผ่อนรถได้อย่างเดียวสามารถทำเรื่องกู้เงินจากธนาคารได้ด้วยเหมือนกันค่ะยิ่งใครก็ตามนะคะมีวินัยในการจ่ายเงินดีแค่ไหนธนาคารจะเพิ่มวงเงินให้เราไปเรื่อยๆๆไม่ต่างกับที่ไทยเลยค่ะอันนี้จะเป็นสิทธิ์อีกอย่างหนึ่งนะคะที่คนถือ Work Visa สามารถทำได้อันนี้เป็นแค่เจ็ดข้อคร่าวๆนะคะจูนเชื่อว่าจะต้องมีมากกว่านี้อีกแน่นอนแต่เพียงแค่ว่าจูนอาจจะรู้ยังไม่หมดอันนี้เป็นสิ่งที่จูนรู้ เอ่อเขาเรียกว่ายังไงอะเป็นสิ่งที่จูนรู้จากประสบการณ์ของจูนเองก็เลยเอามาแชร์เอาแบ่งปันให้ได้รู้กันค่ะสำหรับใครบางคนที่แบบว่าเออมีความคิดอยากจะมาทำงานที่นิวซีแลนด์ได้รู้ตรงนี้เอาไว้ก็จะได้มีการวางแผนตัวเองในอนาคตได้ว่าเออพอเรามาทำงานที่นิวซีแลนด์เนี่ยเราจะทำอะไรได้บ้างที่นิวซีแลนด์นะคะ คนจะใช้รถส่วนตัวค่อนข้างเยอะเพราะว่านิวซีแลนด์เนี่ยแต่ละจุดมันค่อนข้างไกล จะได้ไม่ต้องมากังวลว่าเอ้ยพอเรามาอยู่นิวซีแลนด์เนี่ยแล้วเราจะต้องซื้อรถเนี่ยเราจะต้องเก็บเงินอีกนานไหมถ้าคุณมีวินัยเนี่ยคุณสามารถเอา work visa ของคุณนะคะไปทำ finance ผ่อนรถได้เหมือนกันค่ะ โอเค คลิปนี้นะคะ จูนอาจจะมาเมาส์มอยได้แบบว่าไม่ค่อยเป็นรายละเอียดลงลึกเท่าไหร่ แต่ว่าเป็นคิดว่ารายละเอียดคร่าวๆที่ว่านี้น่าจะเป็นรายละเอียดที่พอจะเป็นประโยชน์ให้ใครได้บ้างไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้ามองว่าคลิปนี้พอจะเป็นประโยชน์อะไรได้บ้างเนี่ยจูนก็ขอกำลังใจทุกๆคนนะคะ ช่วยกดไลค์นะคะ แล้วก็กดแชร์ถ้าแชร์ได้ก็ขอบคุณมากค่ะ กดติดตามนะคะ Subscribe หรือว่ามาคอมเมนต์พูดคุยกันข้างล่างได้ค่ะ เดี๋ยวไงคลิปนี้จูนขอลาแบบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ดูจนจบนะคะ ไปแล้วค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย